เฮ้ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไอ้จี๊ดมันสวบยับเลย
ไอ้ไม่ได้นะครับเฮ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดไอ้จี๊ดกัดมือคู่ทุกคน
กัดเบียดอ่างจนได้แผลทุกคนสงสารเบียดอ่างมาก
วืบโอ้โห มาเลย ไม่ได้ออกมาข้างนอก3 วัน มียุงเข้าไปไข่ ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าจิปง นี่โอ้ยกบยักษ์อีกหนึ่งตัวเจ้าจิโปมนั่งเอเล่เอเล่อยู่ โอ้ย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 ลงไปลงไปลูก จิปงกับจิโปม นี่ ตัวนี้ โอ้ขี้เต็มเลยจี๊ด แป๊บนึงต้องจับจากด้านหลังนะครับผมไม่งั้นสวบเชื่อไหมว่าสวบจริง เฮ้ยอึ๊บอึ๊บไม่ <laughs> ไม่สวบมา อะน่าจะยังไม่ตื่นนะยังเช้าอยู่เหรอ นี่อีกตัวนะครับผมพี่เบิ้มโอ้ยพี่เบิ้มก็อือ มานี่มาเบิ้มมา โอ้ย ลงไป อีกตัวนะครับผมหนูไม่ได้อ้วนหนูแค่อวบระยะสุดท้ายนะครับผม เบียดอ่างมานี่มาโอ้ยโอ้ยพุงติดนิ้วโอ้ย ยกไม่ได้ทุกคนมัน โอ้ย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 อ่างใจเย็นใจเย็น อ่อนตันไหน ไม่ได้ทำความสะอาดกบมาเป็นเวลา3 วันเดี๋ยววันนี้จะมาทำความสะอาดกบแล้วก็ปล่อยให้น้องกบเล่นน้ำโดนแดดอ่อนๆไม่ โคตรเท่มุมนี้ พร้อมหรือยังเด็กๆไม่ <laughs> ไอ้ย่าโอ้โหจี๊ดเอาเลย โอ้ยจี๊ดมันโตไวมาก นั่น นั่นคือไอ้จี๊ดนะ นั่นคือไอ้จี๊ดตัวเล็กๆก่อนหน้านี้นะครับมันโตไวมากเลยอ่ะมันเท่าพี่เบิ้มแล้วหรือยังเนี่ย จี๊ดมานี่ดิ อายุ7 ปีจะ8 ปีละ มานี่มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอายุ1 ปี กำลังจะเข้า1 ปี7 ปีจะ8 ปี อันเนี้ยอายุ3 ปี3 ปีกันหมดแล้ว โอ้ย นั่นไงดู ไอ้จี๊ดห้าวมากไอ้จี๊ดห้าวมากดูทรงมัน จี๊ด ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆดูไอ้จี๊ดจี๊ดห้าวมากเฮ้ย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  นั่นแหละนั่นแหละมานี่เอ้ยไม่มันจะกันนิ้ว จี๊ดจี๊ด นี่ เมื่อกี้จี๊ดจะสวบนิ้วผม เอาเรื่องเอาเรื่อง เก๋าเก๋าว่าเราอะเก๋า เอ้ย อันนี้เป็น เจ้าจิป่งนะครับผม แล้วก็จิโปมตัวนี้จิโปม ฝั่งนี้เป็น เบียดอ่าง นั้นเบียดอ่าง นี่พี่เบิ้มโอ้ยโอ้ยพี่เบิ้ม นี่ รู้เลยว่าอายุเยอะนะหนังพี่เบิ้มคือแบบ มันเป็นสักๆอะทุกคนจริงตัวอื่นยังหนังลื่นๆอยู่นะ ยังหนังเด็กๆอยู่ ไอ้ปิดน้ำแป๊บนึง มา เอ้ย ตอนนี้กบยักษ์ของเรานะถ้าไซส์ใหญ่ มีแค่นี้ ไอ้ แล้วไปกัดพี่เบิ้มทำไมเนี่ยฮะ โอ้ มานี่ดิจี๊ด เออ กัดทำไม ฮะ เมื่อกี้กัดทำไม เมื่อกี้กัดทำไม ดีนะเอาออกทันอ่ะ ไม่งั้นนิ้วผมไปแน่เมื่อคู่อ่ะ เฮ้ย <laughs> ไปดูความดื้อ ดูความดื้อ จับยังไงนะ จับแล้วก็แบบ ล็อกมันยังไงนะไม่ล็อกแบบนี้ ไม่โอ้ ไม่ยอม ไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้ล็อกไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้ล็อก ดื้อมากตัวเนี้ยยอมรับเลย สุดๆอุ้ย อุ้ย จับไม่ได้ จับใต้ท้องไม่ได้นะครับเฮ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดจะไปกัดเบียดอ่างด้วย โหดเกินจี๊ด จี๊ดเป็นอะไรเนี่ย ทำไมนายโหดเหี้ยมจังวันเนี้ยฮะ นั่น ออกมา จับใต้ท้องไม่ได้กระโดดสวบอย่างเดียว พี่ๆกลัวกันหมดแล้วเนี่ยออกห่างกันหมดแล้วเนี่ย โอ้เนาะจิโปมเนาะ โอ้ยมาดูจิโปมหน่อย มาป่ง เท่นะจิป่งจิโปมทุกคนกบเพศผู้นะครับผม หัวใหญ่มากหัวใหญ่ ทรงดีทรงดี ทรงสวย แล้วก็เบียดอ่างกบตัวเมียเอ้ยอุ้ยไม่เบียดอ่างเบียดอ่างแค่แบบไม่ชอบให้จับพุงเฉยๆแต่ผมแค่ตกใจจากไอ้จี๊ดไง ไอ้จี๊ดมันสวบผม2 ครั้งแล้วอ่ะแต่ผมเอามือออกทันแต่มันก็หลอนเมื่อกี้เนาะอ่างเนาะ เนาะ ดุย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  เบียดอ่างเดินไหมเบียดอ่างเดินไหมอุ้ยเบียดอ่างเป็นแผลหรือเปล่าเนี่ยไอ้จี๊ดกัดเมื่อคู่ทุกคน เนี่ย ไอ้จี๊ดกัดเบียดอ่างเมื่อคู่อ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยกัดคนอื่น กัดคนอื่น กัดคนอื่น ดูถ้ามันเห็น เงาในนิ้วมันจะทำไง มันจะกินเงาวะเบียดอ่างเคยสวบเงานะเบียดอ่าง <laughs> ฮะ ให้กัดคนอื่นทำไมเนี่ย โอ้ยนิสัยไม่ดีเลย เดี๋ยวปล่อยอีกสักพักนะครับให้น้องกบอึนะครับแล้วผมก็จะต้องไป ทำความสะอาดบ้านกบเนาะ วันนี้ถือว่าเป็นการมาอัปเดตกบนะครับให้ทุกคนได้เห็นนะครับเดี๋ยวก็ถ้าทุกคนอยากจะให้ทำอะไรอย่างเช่นให้อาหารกบ นะครับแนะนำกบตัวไหนหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกบตัวไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำให้เนาะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ active เท่าไหร่นะครับอาจจะถ่ายคลิปลงไปแล้วก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับผม ช่วงนี้ทำงาน <laughs> ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายผมไปแล้วอาจจะมาเร็วไปเร็วหน่อยนะคลิปนี้ ไอ้เหรอบ๊ายบาย